สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพิ่ม ในเรื่องของ Scale นะครับที่ เราต้องการ add เข้าไปใน Annotation Scale List ที่นี่นะครับ อย่างเช่นจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็คือเราได้ทำแบบ Scale หนึ่งต่อ เจ็ดสิบห้า ไป โดยการ add manual โดยการพิมพ์เข้าไปแบบ hotkey นะครับ แต่ทีนี้เราต้องการให้มันโชว์ขึ้นที่นี่เพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับ ก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ให้เริ่มต้นที่มาที่หน้า Layout นะครับ แล้วก็ ต้องมีแบบที่อยู่ใน Model Space แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หน้ากระดาษถูกจัดไว้แล้วนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ามาในตัว Model Space นะครับ จากนั้น ก็มาที่นี่ครับ คลิกซ้ายที่ Annotation Scale List นะครับ จากนั้น คลิกที่ นี่นะครับ Annotation Scale List ก็จะมี Edit Drawing Scale ขึ้นมา จากนั้นเราจะคลิกที่หนึ่งต่อ ห้าสิบตรงนี้ครับ เพื่อให้เกิดถัดไป ที่หนึ่งต่อ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วเราก็กดกด Add ครับ จากนั้นนะครับที่ Name Appearing in Scale List นะครับ ก็จะให้มีตัวเลขอะไรแสดงใน Scale List ใน Scale List นั่นเองนะครับ ก็จะให้แสดงเป็น หนึ่ง ต่อ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็คลิกที่ช่อง Name Appearing in Scale List นะครับ พิมพ์ หนึ่ง ต่อ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงนี้คือ property ตรงนี้คือ paper unit นะครับ เท่ากับ หนึ่ง drawing unit นะครับ ใช้ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วกดโอเค จะถัดมาแบบนี้นะครับแต่หากว่าท่านใดทำตามแล้วไม่ตรงนะครับ ก็จะมี move up move down ที่นี่นะครับ ก็คลิกเลื่อนลำดับจัดให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ ทีนี้ก็จะทำให้เสียสเกลก่อนซูมทิ้งไปเลยนะครับสเกลตรงนี้ก็จะเสียไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมคลิกที่ annotation scale list อีกครั้งนะครับ ก็จะพบหนึ่งต่อ เจ็ดสิบห้า ที่นี่ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับสเกลก็จะมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ค่าที่แสดงตรงนี้ก็คือจะเป็นสเกลหนึ่งต่อ เจ็ดสิบห้า นะครับ จากนั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่อยากให้มันเลื่อนเผลอเลื่อนต้องมาจัดใหม่นะครับ ก็จะมีวิธีการดังนี้ครับ ก็คือมันจะมีกดตรงนี้นะครับ รูปกุญแจนะครับ viewport lock นะครับ lock unlock ที่นี่คลิกนะครับว่า on แบบนี้แล้วแปลว่ามันก็ล็อกนะครับ แบบนี้ ก็จะไม่สามารถที่จะก็คือมันจะล็อกสเกลตามที่เราทำไว้ครับ เพื่อไม่ให้มันเสียสเกลแล้วมาจัดทีหลังนะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปก็จะเป็นการจัดการ Layer และ Text นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ Layer ก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่ Layer ตรงนี้อันแรกเนี่ยจะมี Border นะครับ หรือ Title Block นี่แหละนะครับ จริงๆแล้วมันต้องแยก Layer มา ทีนี้ Default Layer ที่แสดงอยู่นี้คือ Layer ศูนย์นะครับ เราจะคลิกที่ Explorer Layer ที่นี่นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Layer แสดงขึ้นมาถัดจากที่นี่นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้าง Layer ใหม่ขึ้นมาได้โดยการกดที่นี่นะครับ New Item เกิดขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ พิมพ์คำว่า Title Block ก็ได้นะครับ พิมพ์ใช้เป็นตัวใหญ่ละกัน Title นะครับ Block โดยที่ title box ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้สีนะครับ ใช้สีแดงนะครับ สมมุตินะใช้สีแดง แล้วก็จากนั้นนะครับ เราก็จะปิดหน้าต่างนี้ไป ทีนี้นะครับเราก็จะ override เขานะครับ ในการที่เอ่อจะเปลี่ยนที่ property ของเขานะครับ เราก็ครอบเข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะลองคลิกที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเลือกที่ในส่วนของตัวนี้นะครับ title block นะครับก็จะเปลี่ยนแล้ว ตรงนี้เป็น layer title block นะครับทำ layer แล้วดียังไงนะครับ เราก็จะมาที่ layer ตรงนี้สมมติคุณต้องการปิดการแสดง layer นะครับ ตรง title box ตรงนี้คุณก็ปิดหลอดไฟอ่าตัวนี้ก็จะแสดงมันจะไม่แสดงนะครับ ต้องการแสดงก็เปิดออกมา มันก็เหมาะกับการจัดกลุ่มของวัตถุแยกในแบบนะครับ ทั้งในแบบ ทู ดี และ ทรี ดี นั่นแหละครับ การสร้าง layer จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ทีนี้ layer ต่อมาที่จะสร้างนะครับคือ text นั่นเองนะครับ เราก็คลิกที่คำสั่ง Explorer Layer อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้าย แล้วก็ add new item เข้าไปนะครับ คลิกจากนั้นพิมพ์คำว่า text นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ text ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า cannot rename record name is already exist นะครับ แปลว่ามีอยู่แล้วนะครับอ๋ออยู่นี่นี่เอง text นะครับ มีคำว่า text อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ให้เกิดซ้ำนะครับ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็กดในส่วนของ delete ไปนะครับ จากนั้น double click ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น current layer คือครั้งต่อไปที่เราจะวาดจะอะไรมันก็จะเป็น layer text นะครับ แต่ตอนนี้ก็ใช้เป็น layer นี้ ทีนี้เปลี่ยนสี text ตรงนี้เป็นสีเหลืองเบอร์สองนะครับ กดโอเค แล้วก็ปิดหน้าต่าง property ไปนะครับ โดยที่ข้อความแสดงในแบบเนี่ยปกติจะมีอยู่สองตัวครับ คือ normal text ข้อความทั่วไปเนี่ยก็จะสูง สองจุดห้า หน่วย แต่ก็จะไม่ให้ต่ำส่วนมากจะไม่ให้ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด จะเล็กมากแล้ว ทีนี้ก็จะใช้เป็นคำสั่ง text นะครับ ก็จะคลิกที่ text ที่นี่นะครับ โดยที่ลักษณะจะเป็น multi line text นะครับ แล้วก็คลิกนะครับกางออกมาแบบนี้นะครับกางออกมา ทีนี้นะครับ ในส่วน text ตัวนี้ก็จะมี font style อะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับผมจะพิมพ์คำว่า PTcad ลงไปนะครับ PTcad โอเคใหญ่มากนะครับ เพราะว่าตรงนี้ font size ตอนนี้เนี่ยก็คือมันอยู่ที่ ร้อยแปดสิบ นะครับ ผมคลิกมาที่นี่ ทีนี้ผมจะเปลี่ยน font size เป็นขนาด สองจุดห้า นะครับ ผมก็จะครอบทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ สองจุดห้า enter นะครับโอเค ก็จะเป็นขนาด สองจุดห้า ที่นี่นะครับ ทีนี้ก็จะต้องคลิกตรงนี้เพื่อจัดพื้นที่นะครับ ไม่ให้มันเกินออกไปนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้คำสั่ง move นะครับ ในการคลิกที่ข้อความพิมพ์ M enter นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ วางไว้ หรือคุณจะคลิกซ้ายค้างแล้วก็ดึงไปวางตรงไหนก็ได้เลย แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของเอ่อต่อไปก็จะเป็น heading นะครับ ตรงนี้เป็น normal text เนาะทีนี้จะสอน delete ข้อความนะครับ ก็จะแบบแรกเลยคือ double click เข้าไปตรงๆนะครับ double click เข้าไปจากนั้นก็จะเป็นการ edit ข้อความนี้ โดยที่จะให้คำคำว่าเป็น normal text นะครับ normal text สองจุดห้า นะครับไซส์ สองจุดห้า แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้นะครับ เลื่อนออกมา ซึ่งคุณสามารถจัดตำแหน่ง text ตรงซ้ายขวากลางอย่างนี้ได้ที่นี่นะครับ มีที่นี่แล้วก็ตำแหน่งที่กลาง top left top right ที่นี่อีกเราค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้เอาไว้แบบนี้ก่อน โอเค ทีนี้ก็ลากมาตรงนี้นะครับ จากนั้น copy นะครับ ก็พิมพ์ co นะครับ enter นะครับ คลิกข้อความนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทีนี้ลองแก้ไขข้อความอีกแบบนึงนะครับ พิมพ์ ed enter ครับ แล้วคลิกนะครับที่ข้อความ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ heading ใส่ได้กับสี่นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนจาก normal นะครับ เป็น text เป็น heading นะครับ heading หรือส่วนของข้อความนั่นเองนะครับ ทีนี้เอาลืมนะครับ ก็ต้องไปเปลี่ยนขนาดข้อความด้วยทีนี้ต้องเรียกคำสั่ง property ขึ้นมาครับ ให้ลองคลิกข้อความดูซิมีคำสั่ง property ไหมอ่ามีที่นี่นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ก็จะมี property เกิดขึ้นมานะครับ จากนั้นเอ่อ text height ที่นี่เปลี่ยนเป็นสี่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดตัวอักษรตกมานะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาให้เลขสี่มาด้วยนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ นี่คือโดยปกติตามมาตรฐานของงานที่เขียนแบบหรือว่างานฟอนต์อ่านทั่วไปนะครับ ก็ normal text นะครับ สองจุดห้า text height สี่ สาม หรือ สี่ ก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจะเหมือนกันทุกแผ่นไม่ว่าขนาดกระดาษแบบขนาดเท่าไหร่ก็ตาม เราจะใช้มาตราส่วนของขนาดความสูง text แบบนี้ในการให้ขนาดในแบบครับ